คุยกันเพลินๆฟังเพลงสบายๆกับรายการคุยสบายบ่าย 3 โมงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทางสวท.สงขลา FM 90.5 เมกะเฮิรตซ์ ยังอยู่กับรายการคุยสบายบ่าย 3 โมงค่ะช่วงนี้ค่ะมีข่าวประชาสัมพันธ์มาจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานีนะคะขอเชิญชวนพสกนิกรทุกหมู่เหล่าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีหมายกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานีทรงเป็นประธานในการพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศครั้งที่ 16 ประจำปี 2566 ในวันพุธที่ 27 กันยายน 2566 เวลาประมาณ 16 นาฬิกา ณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี และเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานโล่เกียรติคุณ และเงินรางวัลแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด และอิหม่ามที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ประจำปี 2565 และพระราชทานรางวัลแก่ผู้แทนโรงเรียน ผู้บริหารโรงเรียน ครูและนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ ประจำปี 2565 ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี ต่อจากนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ ทรงเยี่ยมประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จเพื่อให้การรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติจังหวัดปัตตานีนะคะเชิญชวนประชาชนส่วนราชการหน่วยงานร้านค้าในเส้นทางเสด็จได้รักษาความสะอาดบ้านเรือนสถานประกอบการประดับธงชาติและธงประจำพระองค์พร้อมติดตั้งพระบรมฉายาลักษณ์และเครื่องราชสักการะรวมทั้งขอความร่วมมือประชาชนในการควบคุมสัตว์เลี้ยงและยานพาหนะตลอดเส้นทางเสด็จให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและเชิญชวนพสกนิกรทุกหมู่เหล่าค่ะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับส่งเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตามที่หน่วยราชการกำหนดโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ในส่วนของสวท.สงขลานะคะก็จะได้ถ่ายทอดเสียงกิจกรรมสำคัญนี้ด้วยนะคะคุณผู้ฟังก็สามารถจะติดตามนะคะรับฟังบรรยากาศของการเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะตั้งแต่ช่วงเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง FM 90.5 เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ที่ FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์ สวท.สงขลาค่ะ